คอกซิ่งขนเงินล้านมาแล้วจ้า เรามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดออกรถ สี่หมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง ไปดูกัน ล้อแม็กคู่หน้า แต่งพร้อมจัดทรงลูกค้าสามารถเลือกลายได้ จัดทรงได้หล่อๆแบบนี้เลย มาพร้อมล้อบรรทุกหลังยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง เหมาะสำหรับบรรทุกโดยตรง เลือกได้จะเอาเป็นกระทะผ่านหรือจะเอาเป็นล้อแม็กก็จัดได้จ้า คอกเหล็กเสริมเลสมาตรฐานขนาดเมตรสามสิบห้าหรือเมตรสี่สิบลูกค้าก็เลือกได้อีกแล้ว ข้างหลังสวยๆแบบนี้ลายย้อยเลสเราจัดให้จ้า มาพร้อมช่วงล่างจัดหนักจัดเต็มเพลาลอยโช้คแหนบบรรทุกนะคะ รวมถึง ดามกระบะบนล่างเรามีให้ครบพร้อมบรรทุกห้าตันกันไปเลย ภายใน สองพันยี่สิบสี่ เรามีจอมาให้แล้วจ้า เป็นไงล่ะ สปาร์คคอกซิ่ง สองพันยี่สิบสี่ แต่งบรรทุกพร้อมจัดหนักจัดเต็มบรรทุก ห้า ตันขนาดนี้ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ กุ้งยินดีบริการจ้า